ผิดไหมที่ไม่เคยเรียกร้องอะไร ผิดไหมที่ไม่เคยขอร้องให้เธอ มารักมาเห็นใจ เหมือนที่ใครใครเขาทำ ก็ชินกับการต้องซ่อนยิ้มให้เธอ ก็ชินกับการที่บอกไม่เป็นไร ทั้งที่บางทีในหัวใจ ฉันก็มีน้ำตา ในสายตาของเธอ ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง ยังแข็งแรงอยู่ได้โดยไม่ต้องมีใคร เป็นคนไม่น่าสงสาร เป็นคนเข้าอกเข้าใจ คงไม่เป็นไร ถ้าไม่มีเธอ แต่คนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคยคิดถึง หรือไม่น่าสงสารสักเท่าไร อยากจะร้องไห้ก็ต้องยิ้มให้ไม่รู้ร้องยังไง คนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคยคิดถึง ก็ไม่เคยยอมรับว่าหัวใจ ทั้งอ่อนแอและอ่อนไหว ก็เท่านั้นเอง เพิ่งรู้ว่าการที่ต้องซื่อตรงกับใจความคิดและความรู้สึกนั้นสำคัญ ฉันหวังว่าไม่สายไป ในสายตาของเธอ ฉันเป็นคนที่เข้มแข็ง ยังแข็งแรงอยู่ได้โดยไม่ต้องมีใคร เป็นคนไม่น่าสงสาร เป็นคนเข้าอกเข้าใจคงไม่เป็นไร ถ้าไม่มีเธอ แต่คนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคยคิดถึง หรือไม่น่าสงสารสักเท่าไร อยากจะร้องไห้ก็ต้องยิ้มให้ไม่รู้ร้องยังไง คนไม่น่าสงสารคนหนึ่งที่เธอไม่เคยคิดถึง ก็ไม่เคยยอมรับว่าหัวใจ ทั้งอ่อนแอและอ่อนไหว ทำเป็นแข็งฉันอ่อนแอและอ่อนไหว แต่เธอไม่เคยรู้เลย